คุณแม่พิพลอย เคลื่อนไหวถึงลูกสาวแห่ให้กำลังใจล้นหลาม หลังจากเหตุการณ์อุบัติเหตุของเน็ตไอดอลชื่อดังพิพลอย พัชรพร อินเทศ รถเก๋งนิสสันจู๊ดสีขาว ชนเสาไฟฟ้าแล้วตกลงข้างทาง ภายในพบสามีตาและลูกอีกสองคน น้องจ๊ะจ๋าวัยสี่ขวบและน้องเจดา วัยสามเดือนได้รับบาดเจ็บ ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้ว แต่สาวพิพลอยเสียชีวิตท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับต่างแสดงความเสียใจจำนวนมาก จนเกิดแฮชแท็กในทวิตเตอร์ แฮชแท็กพิพลอย โดยทางด้านคุณแม่นางสมคิด อินเทศ ได้เคลื่อนไหวถึงลูกสาวผ่านเฟซบุ๊ก โพสต์ภาพลูกสาวในภาพขาวดำ พร้อมระบุข้อความว่า รักเธอจังเลย แฮชแท็กไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ แฮชแท็กคนสวยของแม่ เธอทำให้ฉันยิ้ม ต่อมาได้โพสต์ภาพขณะรอเข้ารับศพของลูกสาว พร้อมระบุข้อความว่า ห้องนี้คงไม่มีใครอยากมาใช่ไหม แฮชแท็กไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาที่นี่ แฮชแท็กคือมันบีบหัวใจของคนเป็นแม่สุดๆ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจล้นหลาม